จากเหตุการณ์ที่ถูกสาววางแผนจับตัวในครั้งนั้น ผู้บ่าวชอบจึงได้หวนกลับไปเป็นผ้าขาวและอยู่กับท่านพระอาจารย์ผาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผ้าขาวชอบอายุครบ 19 ปี พระอาจารย์พาก็จัดการให้ศิษย์รักได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดบ้านนาแกตำบลนากลางอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีในขณะนั้น โยมันดาและคุณยายได้ช่วยกันจัดหาอัฐบริขารในการบวชด้วยความศรัทธาและปราบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ใช้ชีวิตระหว่างเป็นสามเณรอยู่5 พรรษา ในระหว่างนั้น ท่านได้ติดตามพระอาจารย์พาไปหลายสถานที่ และได้พบเห็นครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลายองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่สิงห์คันตยาคโม กับหลวงปู่สุวรรณสุจินโน สององค์นี้สามเณรชอบได้ไปขออยู่อาศัยเพื่อฝึกข้อวัดปฏิบัติต่างๆและฝึกฝนด้านจิตภาวนาในสำนักขององค์ท่านเหล่านั้นด้วย หลวงปู่ชอบบอกว่าถ้าไม่นับท่านพระอาจารย์พาแล้ว ท่านได้ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมนานกว่าทุกองค์ เมื่อหลวงปู่ชอบอายุครบ 23 ปีบริบูรณ์ จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพระอุโบสถวัดสว่างโคกหรือวัดศรีธรรมารามในปัจจุบันอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนั้น หลวงปู่ชอบฐานสโมเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 21 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2467 โดยมีพระครูวิจิตรวิโสธนาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์แดงเป็นพระกรรมวาจา ท่านบอกว่า ท่านไม่ได้มีนิสัยสนใจการศึกษาด้านปริยัติธรรมมากนักหลวงปู่สนใจการปฏิบัติภาวนามากกว่า ท่านบอกว่าท่านดื่มด่ำในการภาวนามากในตอนนั้นท่านใช้คำบริกรรมพุทโธอย่างเดียวไม่ได้ใช้อานาปานสติคือไม่ได้ใช้การกำหนดลมหายใจเข้าออกควบคู่กับพุทโธ ใช้เพียงพุทโธอย่างเดียว หลวงปู่ชอบฐานสโมได้เล่าถึงการปฏิบัติด้านจิตภาวนาว่าจิตของท่านรวมลงสู่ความสงบได้โดยง่ายมากและเกิดความรู้พิสดารต่างๆอีกด้วย ประสบการณ์เช่นนี้เริ่มปรากฏแก่ท่านตั้งแต่ในขณะที่ท่านยังเป็นสามเณรอยู่ คือท่านสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่แปลกลึกลับได้ดีเกินกว่าสายตามนุษย์ธรรมดาจะรู้เห็นได้รวมทั้งได้ร่วงรู้ถึงความคิดความนึกในจิตใจของผู้อื่นอีกด้วย ท่านบอกว่าไม่ได้นึกอยากเห็นก็เห็นขึ้นมาเองไม่ได้นึกอยากรู้ก็รู้ขึ้นมาเอง หลวงปู่ยังเล่าอีกว่า ท่านสามารถรู้เห็นสิ่งแปลกๆ เช่น พวกกายทิพย์ ได้แก่เทวบุตร เทวธิดา อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ นาค ครุฑ เป็นต้น รวมไปถึงการรู้วาระจิตของคนอื่น รู้ในสิ่งที่เขาคิด เขานึกอยู่ในใจ ก็สามารถได้ยินได้รู้อย่างชัดเจน ตอนแรกๆ สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้น ท่านก็ตกใจทั้งประหลาดใจ แต่ต่อมาสักระยะหนึ่งก็ได้รู้ว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือภาพนิมิต ก็ระงับสติได้ คือมีสติกำหนดรู้เท่าทันว่า สิ่งเหล่านี้มีความพิสดารจริง แต่ไม่ควรจะให้ความสนใจมันมากนัก การรู้การเห็นสิ่งแปลกๆพิสดารเหนือความสามารถของคนธรรมดานี้เอง เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านเกิดกำลังใจบากบั่นมุ่งมั่นต่อไปในแดนพุทธศาสนจักรได้อย่างไม่ย่อท้อหรือเหนื่อยหน่ายเลย หลวงปู่ชอบฐานสโมบอกว่า การที่จิตของท่านลงสู่สมาธิได้เร็ว และเกิดการรู้เห็นสิ่งอัศจรรย์ต่างๆนั้น ครูบาอาจารย์ก็ช่วยให้ความมั่นใจว่า เมื่อท่านเป็นผู้มีนิสัยมีวาสนาทางนี้แล้ว ก็ควรจะเร่งทำความเพียรต่อไป ครูบาอาจารย์ยังเตือนท่านว่า ไม่ควรให้ความสนใจต่อสิ่งที่เป็นเหมือนแขกภายนอกเหล่านี้ อย่าคิดว่าตนเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้เก่งกล้าอะไร อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ผู้ใดมีวาสนาบารมีสร้างสมอบรมมาอย่างไร ก็จะเป็นไปอย่างนั้น เปรียบเหมือนการปลูกผลไม้ หากเรานำเอาเม็ดมะม่วงมาเพาะปลูกลงดิน รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย บำรุงต้นไม้นั้น วันหนึ่งก็จะออกดอกช่อให้ผลเป็นมะม่วง จะกลายเป็นมะปราง หรือเป็นมะไฟก็หาไม่ได้ หรือผู้ที่ไม่เคยเพาะเม็ดมะม่วง ไม่เคยปลูกมะม่วง แต่จะนั่งกระดิกเท้าให้เกิดต้นมะม่วง มีผลมะม่วงขึ้นเองก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ครูบาอาจารย์สอนหลวงปู่ต่อไปว่า ท่านเป็นผู้มีวาสนาบารมีทำสร้างสมอบรมมาแต่บรรพชาติ จึงมีจิตใจเกรียงไกรมีอานุภาพ แต่ก็ควรประมาณตนอยู่ เพราะความรู้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของผู้กระทำความเพียรภาวนา นักปราชญ์จะไม่ลุ่มหลงงมงายอยู่กับความรู้ภายนอก อันเป็นโลกีอภิญญา จุดมุ่งหมายปลายทางของนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย อยู่ที่การกำจัดอาสวะกิเลสที่หมักดองอยู่ในกมลสันดานของเราให้หมดสิ้นไป โดยไม่เหลือแม้แต่เชื้อต่างหาก หลวงปู่ชอบได้น้อมนำคำสอนคำสั่งเตือนสติของครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพ แม้หมู่พวกเพื่อนๆจะมีความเกรงใจท่านอยู่มาก แต่ท่านก็มีความเสงี่ยมเจียมตัวมาก ไม่ได้เห่อเหินอวดตัวแต่ประการใด ระยะแรกๆหลวงปู่ชอบท่านระวังตัวอย่างมาก โดยไม่แน่ใจว่าสิ่งอัศจรรย์ต่างๆที่ท่านเห็นนั้นจะมีผู้อื่นเห็นเหมือนท่านหรือไม่ ท่านจึงเป็นผู้เงียบสงบประหยัดปากประหยัดคำไม่ค่อยพูดสุงสิงกับใครโดยไม่จำเป็น โดยใช้ภาษาใจที่เป็นประโยชน์มากกว่า ในการต่อๆมา หลวงปู่ชอบมีความชำนาญในเรื่องเหล่านี้มากขึ้นจนสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่ท่านเห็นนั้นเป็นนิมิตหรือความจริง อย่างไรก็ตามท่านจะต้องเร่งทำความเพียรต่อไปด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท